สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Zenless Zone Zero วันนี้เราก็จะมาตามหาตัวละคร Zhu Yuan กันเนาะ อ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ถ้าอ่านผิดอ่านชื่อผิดขออภัยแล้วกัน วันนี้เราก็จะมาเปิดกันเนาะ นี่ นี่เราก็เตรียมมาประมาณนี้เนาะ น่าจะกิโลเองเนี่ย ห้าสิบถึงไหมเนี่ย น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบประมาณนี้เนาะ ถ้าไม่ออกก็ฟาร์มกันต่อไปนะ ก็มีเท่านี้จริงๆเนาะ เพราะว่าใช้กด กดขวดพลังงานไปวันละรอบ แล้วก็นะสุ่มเอลีนกับอาวุธประจำตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลือแบบประมาณเนี้ย อืม แลกไปนี้ได้ไหม <laughs> อยากอยากอยากแลกเปลี่ยนได้มากเลยเนี่ย จริง มีร้อยกว่าอันเลย จริง ไม่รู้เอาไปทำอะไรเลย อืม แบมบูที่ต้องใช้มันก็มันก็ครบแล้วไง ตัวที่แบมบูต้องใช้อ่ะ อืม โอเค นี่เดี๋ยวเราเปิดตู้นี้กันเนาะ มีการันตีนี่แปดสิบแปดเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ ประมาณหกสิบโลที่เรามีวันนี้ เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูร้านค้าก่อน ร้านค้า โอ้ยแหลก นี่เนาะ ร้านค้า ว่าอาจจะใช้นี่แรกเลยหรือเปล่าจริง ผมไม่ชอบสะสมอ่ะ อืม ตั้งแต่ฮงไกสตาร์เรียวแล้วจริง ผมเอาไปแลกบัตรสุ่มตลอดเลยนะ จริง ผมไม่เก็บสะสมอ่ะ <laughs> โอเค ปะ เดี๋ยวเราไปลุยกาชาเลยดีกว่า ปะ เดี๋ยวเราซัดโลแรกกันเลย let's go มาไหมโลแรก โอ้โห เงียบกิ๊บ โอ้โห ได้ A กี่อัน โอ้โห A หนึ่ง สคิป ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย ได้ลูกแก้วเฉย ไม่ได้ตัวหน้าตู้ล่ะ แต่ตัวหน้าตู้ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะจริง อยากได้หลักๆก็คือเนี่ย ตัวนี้เลยหน้าตู้ ปะโลที่สอง มาไหมมาไหม ผมดูไม่เป็นนะว่ามันมา มันต้องอะไรยังไงอะใช่ โอ้ย เอ สอง เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ออกไปตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ตามหน้า ตามหน้าตู้เลย ตรงรุ่น อันนี้เรียกว่าตรงรุ่น โอเค โลที่สามสิบเนาะ ปะลุย นี่มาหน่อยได้ไหม ไม่เอาแบบเจ็ดสิบแปดสิบเลยไหมล่ะ เปลืองเพชรดิ โอ้โห ยังไม่มานะ โลที่สามสิบ แหมเหงายาวๆเลย เฮ้ย แต่ เอ สอง โอเค ถ้า เอ สอง มันก็ได้อยู่ ใช่ไหมล่ะ อุ้ย โอ้โห ตัวดีดีตัวดีดี เราคนนี้ชอบชอบชอบ ตัวอวยผมเลยนี่ โคลิน เยี่ยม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  ออกมาอีกตัวได้ไหม <laughs> โอโลที่ อุ้ย โห อีกสองโลไม่ได้ด้วยได้โลเดียว ต้องไปหาเพชรเพิ่มเนาะ โอเคปะลุยกันต่อ ยังไงโลนี้ โลที่สี่สิบป่ะ ใช่ สิบห้าสิบไม่รู้ นี่มาป่ะ โอ้ไม่มา <laughs> โอ้เรามี เอ เดียวว่ะ เรามีเกลือจัด โอเคน้องหัวชมพูนี่มา โอ้เราต้องไปหาเพิ่มอีกหน่อยนึงอะเนาะขาดสามร้อยโอเคเดี๋ยวผมตัดไปหา หาเพิ่มอีกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวกลับมาสุ่มอีกรอบนึง มาแล้วก็มาเปิดกาชากันต่อเลยเนาะผมก็ไปหามาพันหกเพชรแล้วเนาะไปได้อีกหนึ่งโล ลุยกันเลยจะได้หรือเปล่าโลนี้ไป มาไหมมาเหอะมาเหอะจะได้แบบดองเพชรไว้ อุ้ยนี่มาปะ <laughs> ไม่มา <laughs> ผมดูไม่เป็นอะผมไม่รู้ต้องดูยังไงเฮ้ยแต่สอง เอ โอเค ตัวอะไรเอ่ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ผมไม่ได้ปั้นเนาะ โอเค ขาดอีกประมาณยี่สิบโลเนาะโอ้ งั้นผมใช้ที่แรกเลยแล้วกัน ไอ้ไอ้แต้มเกลือ โอเคผมใช้แต้มเกลือแรกเลยผมไม่เก็บไว้แลกลูกแก้วเนาะเพราะทุกเกมผมใช้แลกกาชาแน่นอนอยู่ละ อ่ะยี่สิบน่าจะออกแล้วนะยี่สิบโลนี้คิดว่า ถ้าไม่ออกก็โคตรเกลือเลยใช่ ป่ะดูกัน โลที่เท่าไหร่เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแล้วไม่รู้ จำไม่ได้ละป่ะลุย ออกไหมออกไหมออกเลยหรือเปล่า โอ้ยังไม่ออกว่ะ เอาสุดจริง ไปออก เอ สอง แล้วโอเคนะ ออกเป็น เฮ้ยได้ลูกแก้วโอ้โห อยากได้ตัวละครมากกว่าเนาะแต่ไม่ได้อยากตัวได้ตัวละครหน้าตู้เท่าไหร่โอเคโลนี้คิดว่า โอ้น่าจะออกไหมก็ โอกาสโอกาสไม่ออกเลยนะเนี่ยไป ลุย ยากมาก ออกไหม โอ้ยังไม่ออกโอ้ซึมจริง โอ้ลึกจัด โอ้ได้พี่หมีมายังไม่ออกว่ะผมกดทีละโลแล้วกัน <laughs> แบบ หมดหมดความหวังจัดตอนนี้ สิ้นหวังจัด อ่ะทีละโลแล้วกันโหได้แค่สองโลเองอะ ไม่ค่อยมีที่หาเพชรแล้วเนาะผมก็เล่นไป แต่มันก็ตันหมดแล้วอะ โอเค อ่ะสองโล มาไหม จิบเลย โอเคยังไม่มา อ่ะกดต่อ สิ้นหวังจัด มาไหมก็ยังไม่มา เฮ้ย โอ้ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย ยุ่งละอีกสิบหกโลหาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหเศร้าเลย อ่ะผม อ่าไปหาก่อนละกัน ตัดอีกรอบ <laughs> มา อันนี้คือแบบสามโลสุดท้ายที่ผมหาได้จริงๆนะบอกให้แบบโอ้หายากมากเนาะแบบ end game แล้วอ่ะหาแบบ ที่สุ่มหาเพชรอะไรยากมากอ่ะปะถ้าสามโลนี่ไม่ออกก็คือ แบบรออีเวนต์ยาวๆเลยจริงปะ โลแรกปะ ลองคือออกคือจริง มาหรือเปล่า โอ้ไปเลยเงียบ ผมขอดูแอนิเมชันหมดเลยนะสาม roll นี้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับตอนออกทองอ่ะเฮ้ยแบบมีอย่างงี้ปะหยิบมาแล้วมาแล้วอย่ารุนเลยอย่ารุนเลยขอร้อง โอ้ยอย่าอย่ารุนเลยนะ ไม่กล้ากดเลย
お待ちしておりましたわ、ご主人様。
โอ้โหหลุด rate อุ้ยแต่แต่แต่โอเคนะ ลินนะเนาะ โอ้โหหลุด rate ว่ะ ก็แอบเซ็งนิดนึงเนาะแต่โอ้ไม่เป็นไรโอเคได้ลีน่ามา ก็โอเคนะน่าจะ ก็เอามาเล่นกับทีมไฟฟ้าได้อยู่เนาะนี่
私はだよ。
ทีมที่คิดไว้ก็จะเป็นเอ่อ อ๋อนี่เนาะนี่ Grace แล้วก็นี่
出撃可能よ。
อาบี้ แอดบี้ แล้วก็ลีน่า
メイドじゃみんな。
โอ้แต่หลุด rate ว่ะไม่ได้เล่นทีมใหม่โอเคไม่เป็นไรแต่ก็เอามาเอาลีน่ามาเสริมทีมไฟฟ้าเราได้เนาะโอเคไม่เป็นไร
私はあくまで技術屋だよ。揃っていますわね。
ก็ ไม่แย่แล้วกันโอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆเปิดได้อะไรยังไงบ้างดวงดีไหมตู้นี้ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย